น้องพลอยทำโปรแกรม Photo ได้ป่ะ ได้เหรอ แล้วอันเนี้ย เคยพิมพ์ป่ะ น้องน้องพลอยจะพิมพ์ป่ะ อ๋อจะพิมพ์ด้วยใช่ป่ะ อ๋อ น้องพลอยเคยเลี้ยงน้องยังเคยแล้วอืม น้องพลอยเป็นเด็กดื้อป่ะเนี่ย เด็กดื้อป่ะไม่ดื้อโอ้โหเก่งจังเลย ไหนลองเรียกคุณพ่อสิ โอ้ <laughs> คนไหนชื่อน้องพลอย พลอย พลอย อืม ไหนเรียกน้องพลอยใหม่สิ น้องพลอยอืมไหนเรียกคุณพ่อสิ พ่อดังๆพ่อ เรียกดิ อืม น้องพลอยจะพิมพ์คอมมั้ยเนี่ย อ่าทำโปรแกรมเป็นปะอ๋องั้นมาเลยมา มาทำโปรแกรมกับพ่อเลย อืม ไหนทำโปรแกรมยังไงเครื่องไง กดยังไง ทำยังไงอ่ะ หืม เป็นป่ะ เป็นโอ้โห อ๋อทำไงทำไง นะอ่าทำสิ ทำสิทำยังไง อ๋อโอ้โห อืมโอ้โห อืมอืมโอ้นู่ โอ้โห โอ้พอก่อนพอก่อนพอก่อนโอ้โหจับจริงๆเลยน้องพลอยนี่ อืม อืมแล้วน้องพลอยพิมพ์ป่ะพิมพ์ไหมอ๋อพิมพ์เหรอโอ้โห จะพิมพ์ใหญ่แล้วโอ้ โอ้เดี๋ยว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 โอ้เก่งจังเลยเอาน้องพลอยไปนั่งตรงนู้นก่อนมา นั่งบนเตียงก่อนป่ะเนาะ อึ๊บ อึ๊บ อืม รอคุณพ่อตรงนี้แป๊บนึงก่อนนะ นะ รู้ไหม อืม น้องพลอย จ๋าดิจ๋าน้องพลอยจ๋าจ๋าอ๋ออืม อุ้ย อันนี้รูปใคร รูปใคร รูปใคร อันนี้ของใคร โอ้โห